สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้พบกับครูโก้อีกแล้วนะครับกับสาระการเรียนรู้ เรื่องกีฬาประเภททีม กีฬาวอลเลย์บอลนะครับก็ถือว่าเป็นกีฬาประเภททีมชนิดหนึ่งกีฬาประเภททีมนะครับเป็นกีฬาที่ต้องใช้ผู้เล่นมากกว่าสองคนขึ้นไปเล่นในช่วงเวลาเดียวกันผู้เล่นต้องมีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมทีมกีฬาประเภททีมที่นิยมเล่นในระดับนานาชาตินะครับก็จะมีฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลฟุตซอลเป็นต้น วันนี้เรามาดูกีฬาวอลเลย์บอลนะครับเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมทั้งการเล่นและการรับชมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลเป็นการเล่นทั้งประเภททีมชายและประเภททีมหญิงนะครับอันนี้เป็นภาพ ของสนามกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ สนามนะครับสนามแข่งขันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้างเก้าเมตรยาวสิบแปดเมตรล้อมรอบด้วยเขตรอบสนามกว้างอย่างน้อยสามเมตรทุกด้านนะครับในระดับนานาชาติกว้างอย่างน้อยที่สุดห้าเมตรจากเส้นข้างและแปดเมตรจากเส้นด้านหลังนะครับ มีที่ว่างเหนือพื้นที่เล่นลูกสูงขึ้นไปอย่างน้อยเจ็ดเมตรจากพื้นที่ในระดับนานาชาติอย่างน้อยที่สุด สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตรพื้นผิวของสนามต้องเป็นพื้นราบเรียบเหมือนกันตลอดทั้งสนามนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างของสนามจากมุมบนนะครับ เส้นบนสนามนะหรือว่าบนพื้นสนามนั่นเองนะครับก็จะมีเส้นขอบสนามมีทั้งหมดสี่เส้นกว้างแต่ละเส้นห้าเซนติเมตรมีสีที่แตกต่างจากพื้นสนามนะครับเส้นแบ่งแดนนะครับจะแบ่งออกสนามออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะครับขนาดเก้าคูณเก้าเมตรเส้นนี้ลากจากเส้นข้างด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งนะครับใต้ตาข่าย เส้นรุกครับแต่ละด้านจะมีเส้นรุกซึ่งขีดห่างจากจุดกึ่งกลางของเส้นแบ่งแดนสามเมตรด้วยกัน เขตเสิร์ฟนะครับมีพื้นที่กว้างเก้าเมตรอยู่เลยเส้นหลังแต่ละเส้นออกไปนะครับ มาดูตาข่ายนะครับซึ่งเป็นแนวตั้งเหนือเส้นแบ่งแดนสำหรับทีมชายขอบบนสูงต้องสูงจากพื้น สองจุดสี่สาม เมตรทีมหญิงสูง สองจุดสองศูนย์ เมตรตาข่ายกว้างหนึ่งเมตรนะครับยาว เก้าจุดห้าศูนย์ ถึง สิบ เมตรทำด้วยวัสดุสีดำนะครับ เรามาดู ช่องตาข่ายนะครับจะมีกว้างสิบเซนติเมตรขอบบนตาข่ายมีแถบพับสองชั้นสีขาวกว้างเจ็ดเซนติเมตรขอบล่างสุดของตาข่ายมีแถบขนานกับพื้นกว้างห้าเซนติเมตรแถบตาข่ายเป็นสีขาวกว้างห้าเซนติเมตรยาวหนึ่งเมตรครับ เสาอากาศนะครับเสาอากาศแต่ละต้นถูกยึดติดอยู่กับริมด้านนอกของแถบข้างทั้งสองแต่อยู่คนละด้านของตาข่ายนะครับเป็นแท่งกลมยืดหยุ่นได้ยาว หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตรเส้นผ่าศูนย์กลางสิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ทำด้วยใยแก้วหรือวัสดุที่คล้ายคลึงกัน ส่วนบนสุดของเสาอากาศนะครับที่ยื่นเลยเหนือตะข่ายขึ้นไป แปดสิบ เซนติเมตร จะเป็นแถบสีสลับกันเป็นช่วงๆ ยาวช่วงละ สิบ เซนติเมตร ส่วนมากจะนิยมใช้สีแดงกับสีขาว เสาขึงตะข่ายนะครับ เสาขึงตะข่ายยึดติดกับพื้นสนามห่างจากเส้นข้าง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เมตร ความสูง สองจุดห้า เมตร สามารถปรับระดับได้ ลูกวอลเลย์บอลนะครับ เป็นรูปทรงกลมทำด้วยหนังฟอกหรือว่าหนังสังเคราะห์ที่ยืดหยุ่นได้ มีเส้นรอบวงยาว หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด เซนติเมตร และมีน้ำหนัก สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยแปดสิบ กรัม มีแรงดัน ศูนย์จุดสามศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสามสองห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ มาดูผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นในสนามมีผู้เล่นแต่ละทีมฝ่ายละหกคน มีผู้เล่นสำรองทีมละไม่เกินหกคน ส่วนตำแหน่งริเบโร่นะครับ คือตัวรับอิสระซึ่งจะแตกต่างจากตัวอื่นนะครับ จากเพื่อนร่วมทีมเล่นได้เฉพาะ สาม ตำแหน่งในแดนหลังและไม่มีสิทธิ์ที่จะเสิร์ฟนะครับ การแข่งขันนะครับ ทีมที่ชนะการเล่นลูกจะได้หนึ่งคะแนน และได้สิทธิ์เสิร์ฟ โดยผู้เล่นทีมนั้นต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาไปหนึ่งตำแหน่ง การชนะในแต่ละเซต ทีมที่ทำได้ ยี่สิบห้า คะแนนก่อน ยกเว้นเซตตัดสินและมีคะแนนนำทีมตรงข้ามอย่างน้อยที่สุด สอง คะแนน จะเป็นทีมชนะการแข่งขันในเซตนั้น แต่ถ้าทำคะแนนได้ ยี่สิบสี่ คะแนนเท่ากันนะครับ จะแข่งขันกันต่อไปจนกว่าทีมใดทีมหนึ่งทำคะแนนนำอีกทีมหนึ่งอย่างน้อยที่สุด สอง คะแนน เช่น ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ทีมที่ทำได้ สาม เซตเป็นทีมที่ชนะในการแข่งขันนะครับ ในกรณีที่เซตเท่ากัน สองต่อสอง นะครับ การแข่งขันเซตตัดสินก็คือในเซตที่ห้าจะแข่งกัน สิบห้า คะแนน และต้องมีคะแนนนำอีกทีมหนึ่งอย่างน้อยที่สุด สอง คะแนนนะครับ ช่วงการหยุดพักนะครับ การหยุดพักระหว่างเซตพักได้เซตละ สาม นาที เรามาดูการเปลี่ยนแดนนะครับ การเปลี่ยนแดนจะเปลี่ยนเมื่อเสร็จสิ้นการแข่งขันในแต่ละเซต ยกเว้นเซตตัดสินนะครับ ทีมใดทำได้แปดคะแนนก่อนจะต้องเปลี่ยนแดนกันทันที โดยตำแหน่งผู้เล่นจะยังคงเดิม ต่อไปเรามาดูการขอเวลานอกนะครับ นั้นขอเวลานอกนั้นแต่ละเซตจะขอเวลานอกได้สองครั้ง ครั้งละสามสิบวินาที และระหว่างเซตที่หนึ่งถึงสี่ เมื่อทีมใดจะไปถึงคะแนนที่แปด และคะแนนที่สิบหก ในแต่ละเซตจะให้เวลานอกทางเทคนิคโดยอัตโนมัติ ครั้งละหกสิบวินาที ในเซตตัดสิน เซตที่ห้า ไม่มีการให้เวลานอกทางเทคนิคนะครับ แต่ละทีมขอเวลานอกตามปกติได้สองครั้ง ครั้งละสามสิบวินาที ก็จบเรื่องของอุปกรณ์และกฎกติกาการแข่งขันวอลเลย์บอลเพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าเราจะมาดูเทคนิคหรือทักษะในการแข่งขันกันนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ